สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ JourneyJourFaii กันอีกครั้งนะคะ ห่างหายกันไปนานกลับมาครั้งนี้รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าฝ้ายจะพาทุกคนไปตะลุยกันถึงประเทศลาวเลยค่ะ ในทริปนี้เราจะล่องประเทศลาวกันทั้งหมด สาม คืน สี่ วัน จากกรุงเทพไปเวียงจันทน์ไปวังเวียงแล้วเราก็จะปิดท้ายกันด้วยหลวงพระบางค่ะ อย่ารอช้าเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ฝ้ายจะเดินทางด้วยรถไฟออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลาประมาณ สามทุ่มนิดๆ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เรียกได้ว่าหลับไปหนึ่งตื่นเช้ามาก็ใกล้ถึงเลยค่ะ จากกรุงเทพเราต้องไปลงที่หนองคายเพื่อตรวจผ่านแดน เปลี่ยนหัวขบวนของไทยเป็นลาวค่ะ แล้วนั่งต่อไปอีกไม่นานก็เข้าไปลงที่สถานีเวียงจันทน์คำสวัสดิ์ของประเทศลาวแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการตรวจคนเข้าเมืองตอนกรอกเอกสารนี่สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่คอยเดินมาให้คำแนะนำด้วย ผ่านด่านเข้ามาแล้วก็ทำการแลกเงินเปลี่ยนเสื้อผ้า แอบบอกว่าแค่เช็ดตัวอย่างเดียวเองค่ะ เสร็จแล้วก็เรียกรถไปเที่ยวกันเลย สำหรับการเดินทางในประเทศลาวนะคะ ในเวียงจันทน์ฝ้ายเรียกใช้บริการก๊อกก๊อกเป็นหลักค่ะ เนื่องจากถูกและเรียกง่าย หรือถ้าร้อนทนไม่ไหวจริงๆ ก็จะมีบริการโลก้าเหมือนแกร็บบ้านเรา ในส่วนเมืองอื่นๆก็จะใช้โลก้าเช่นกันค่ะ ส่วนบริการที่นี่เราจะไม่พูดกันเป็นหลักร้อยนะคะ เราจะใช้กันเป็นหลักแสน แต่ว่ากีบนะคะ เมื่อออกจากสถานีสิ่งแรกที่เราต้องการก็คืออาหารค่ะ เพราะว่าหิวมาก มื้อแรกเราก็กินกันง่ายๆอาหารตามสั่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางแผนท่องเที่ยวกันโดยเริ่มจากสถานที่แรกนั่นก็คือวัดพระธาตุหลวงค่ะ ไม่มาไม่ได้จริงๆค่ะ นอกเหนือจากประตูชัยที่เราต้องไป ซึ่งฝ้ายจะไปหลังจากนี้ถ้าไม่มาก็เหมือนมาไม่ถึงลาว แลนด์มาร์คสำคัญเลยค่ะ สวยงามมาก สีทองตัดกับสีท้องฟ้า ภายในวัดยังสะอาดอีกด้วยค่ะ ได้สัมผัสความร่มเย็นทางด้านจิตใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียว มีพระพุทธรูปรอบๆพระธาตุ สามารถเดินวนเป็นวงกลมเพื่อชมพระพุทธรูปปางต่างๆได้เลย ที่สำคัญก็คือพระธาตุสวยและยิ่งใหญ่มาก ค่าเข้าชมก็คนละ สามหมื่น กีบค่ะ ก็ประมาณ ห้าสิบ บาทคุ้มค่ากับความสวยงามมากจริงๆค่ะ เราไปกันต่ออีกที่หนึ่งเลยค่ะ แลนด์มาร์คสำคัญของประเทศลาวนั่นก็คือประตูไซค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนล้านช้างอยู่ใจกลางเมืองของเวียงจันทน์เลยนะคะ ประตูไซเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆ คล้ายกับประตูชัยของฝรั่งเศสเลย แต่ที่นี่มีศิลปะเป็นพุทธและพราหมณ์ สามารถเดินขึ้นไปชมวิวจากด้านบนได้ด้วยนะคะ สำหรับการขึ้นชมนั้นจะเสียค่าขึ้นชม สามพัน กีบ แต่ว่าฝ้ายไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ไปกันต่อที่วัดศรีสะเกษค่ะ วัดศรีสะเกษเป็นวัดที่สร้างขึ้นแห่งแรกในนครเวียงจันทน์ แต่เดิมคือวัดสตสหัสสาราม อ้างอิงมาจากบันทึกของหลักศิลาจารึกที่เขียนไว้ตรงประตูวัดว่า วัดสตสหัสสาราม ซึ่งมีความหมายว่าวัดแสน แปลว่าวัดที่มีพระพุทธรูปแสนองค์นั่นเอง เมื่ออดีตวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนับแสนองค์ จากเมื่อครั้งที่สร้างเมืองใหม่ๆ พระเจ้าแผ่นดินทรงประกาศเชิญชวนให้ราษฎรร่วมกันสร้างพระพุทธรูป มาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้ตามกำลังศรัทธา นับรวมแล้วได้กว่าแสนองค์ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปถึงปัจจุบัน มีเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าองค์เท่านั้น แต่ก็ยังถือว่าวัดนี้มีพระพุทธรูปมากที่สุดในนครเวียงจันทน์ อ๋อ ที่นี่มีที่เข้าชมสำหรับนักท่องเที่ยวคนละ สามหมื่น กีบ ประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะ ที่ต่อไปที่ฝ้ายจะพาไปก็คือวัดศรีเมือง เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเวียงจันทน์เลยค่ะ โดยเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์และศิลปสถาปัตยกรรมอันงดงาม วัดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่ชาวลาวเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอำนาจปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองค่ะ นอกจากนี้ที่วัดศรีเมืองยังมีเสาหลักเมือง ซึ่งเป็นเสาหลักศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลาวเคารพนับถือ เชื่อกันว่าเสาหลักเมืองนี้ช่วยปกป้องและคุ้มครองเมืองเวียงจันทน์ ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องการมาเยือนเพื่อสักการะและขอพร ได้เวลาแล้วค่ะ จะต้องรีบไปสถานีรถไฟความเร็วสูง เพื่อเดินทางต่อไปยังวังเวียงค่ะ เพราะคืนนี้ฝ้ายจะต้องไปนอนที่วังเวียง เราจะไปขึ้นรถไฟกัน มาถึงวังเวียงก็เรียกรถเพื่อเดินทางไปยังที่พักค่ะ คืนนี้ฝ้ายพักที่วังเวียงคริสตัลบูติกโฮเทล จองมาจากกรุงเทพนะคะ ไม่ได้ walk in ขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ เพราะว่าหมักมาสองวันแล้ว แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ อาหารเย็นวันนี้ต้องบอกว่าคงต้องอาบน้ำกันอีกรอบ เพราะว่าฝ้ายเลือกกินหมูกระทะร้านพิพิงสมบาร์บีคิว เห็นคนรีวิวแล้วน่ากินมาก เลยต้องขอลองสักหน่อยค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝ้ายขอลาไปด้วยบรรยากาศการกินหมูกระทะนะคะ แต่ทริปนี้ของฝ้ายยังไม่จบ สัปดาห์หน้าติดตามกันต่อนะคะ กับที่นี่ วังเวียงประเทศลาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย